สวัสดีครับ มาคุยกันถึงเหรียญขวัญถุงหลวงปู่แผ้ว ปวโร เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดกำแพงแสนนะครับ จัดสร้างขึ้นปี 2550 สร้างในวาระหลวงปู่แผ้ว ปวโร อายุครบ 85 ปีนะครับ เป็นเหรียญแจกทานยุคต้นๆ สร้างแจกให้กับญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญที่วัดกำแพงแสน สร้างด้วยกันอยู่2เนื้อเท่านั้นนะครับ ย้ำ2เนื้อเท่านั้น ก็คือเนื้อเงินนะครับ และก็เนื้อทองแดงรมดำ แต่ละเนื้อถือว่าสร้างน้อยนะครับ มาดูจำนวนการจัดสร้างกัน เนื้อเงินสร้างแค่300เหรียญนะครับ ย้ำเนื้อเงินสร้างแค่300เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำสร้าง 20,000 เหรียญ ย้ำสร้างแค่ 20,000 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดง ถือเป็นเหรียญยุคต้นๆอีกรุ่น ของวัดกำแพงแสน มาดูด้านหน้าของเหรียญกันครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่แผ้ว นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ จะมีการตอกโค้ดตรงนี้นะครับ เนื้อเงินจะมีตอก2โค้ดใกล้ๆกันนะครับ เนื้อทองแดงจะมีโค้ดเดียว ที่เห็นมานะครับ เนื้อเงิน2โค้ด เนื้อทองแดงโค้ดเดียว ฝั่งซ้ายจะมีคำว่าหลวงปู่แผ้ว ปวโร 85 อีกฝั่งขวาจะมีคำว่าวัดกำแพงแสนนครปฐม ข้างล่างบอกชื่อรุ่นเลยนะครับ เหรียญขวัญถุง ส่วนด้านหลังของเหรียญจะมียันตรงกลางเหรียญนะครับ ล้อมรอบด้วยคำว่า เจริญรุ่งเรือง เงินทองมั่นคง ราบผลพูนทวี มั่งมีสีสุขนะครับ นี่คือด้านหลังเหรียญ เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสม น่าบูชาและเป็นพระยุคต้นๆของวัดกำแพงแสน เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ เหรียญขวัญถุงหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ปี 2550 นะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลังชาแนล